โอ้ย ปังปังปัง แลมโบ้รู้จักแลมโบ้เปล่า รู้จักแลมโบ้เปล่าเนี่ย แตก โอ้ยโอ้ยเจอแลมโบ้อืมกระโดดเฮ้ย จากแลมโบ้เปล่าเฮ้ยแตกไปดิ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับหมวดเอามันนะครับ ไอ้ชอ ตอนนี้เราขึ้นมาดูบรรยากาศด้านบนนะครับ ตอนนี้สมรภูมิ เฮ้ยใครวิ่งอยู่ล่างวะ เฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย โดนเว้ย
ระวังร่วงคาอากาศ
<laughs> อุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลย มันวิ่งเร็วมากเลยเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ข้างล่าง
Double kill.
นู่นนู่นนู่น หมุนป้อมหมุนป้อม
กระสุนหมด
โอ้ยล่วงแล้ว
กระสุนปืนหมดแล้ว
ตก ตายเลยทีเนี้ย วงแดกแล้ว
กระสุนหมด
วงแดกแล้ว มาดิมาดิ เฮ้ยกระสุนหมด
Ace.
What <laughs> the fuck <laughs> กระสุนหมด อ๋อเจ็ดเก้า ตังค์ไม่พอว่ะ ไอ้รองเท้าโดดรองเท้าโดดใส่รองเท้าโดดก็พอแล้ว เฮ้ยปืนนี้ไหมลองปืนนี้ดีกว่าป่ะ มา
มีป้อมปืนมาตั้ง
เอาเลยเฮ้ย บาสุก้า อืม อืม มาเลยย้อย ปังปังปัง อืมแลมโบ้รู้จักแลมโบ้เปล่า รู้จักแลมโบ้เปล่าเนี่ย ไอ้แตก โอ้ยโอ้ยเจอแลมโบ้อืมกระโดดเฮ้ย เจอแลมโบ้เปล่าเฮ้ยแตกไปดิ แตกไปแล้วอุ้ยวิ่งตัวหลังซ้อน
First blood.
โอ้โห เจอตัวหลังซ้อนนะครับเมื่อกี้
ยิงคน
อันนี้เราก็อยู่กับโหมดเอามันนะครับน้องๆนะครับ
เก้า
ก็จะ หาเกียนนิดนึงนะครับโหมดนี้นะครับ
ทางป้อมปืนแล้วข้างบนยิงฟรีอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยมันวิ่งเร็วอ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะคอยวิ่ง
ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับก็จะปรับเป็นสองร้อยนะครับแล้วก็กระโดดสูงนะครับ โหมดนี้นะครับ
Double kill.
โหมดเกียร์นี่มันเหมาะกับทีมน้อยจริงๆเลยเนาะ เฮ้ยสร้างป้อมเนี่ย มา มาดิครับ มาดิครับตาเนี้ย มา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง มาเลย เออล่วงล่วงล่วง โอเคใครยิงวะ ตั้งไม่ไหวหนีก่อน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  เออเออเออใครยิงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่แน่เจอเจอแน่ นี่ เรายิงเลย โอ้โหมันเล่นป้อมเราแล้วนะครับตอนนี้ เอาไปกิน โอ้โหรัศมีพิกัด สามสิบไมล์ เอาล่วงมาแล้วครับหนึ่ง <laughs> ล่วงมาแล้วหนึ่งล่วงมาแล้วหนึ่ง โอ้โหใครแตกโอ้โห โอเคไอพิมพ์น้อย
โดน เอา ไอ้กระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ยกระสุนหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเอาแบบกินเกียนไหมเดี๋ยวตานี้เราลองซื้อป้อมให้หมดเลยดิตั้งป้อมให้เต็มเลยอ่ะ มันมันซื้อได้จำกัดกี่อันวะ
มันมันได้แค่สองอัน
อ๋อนั่นแหละเอาเอาคนละสองอันเลย
ที่ที่
ตั้งเรียงกันเลยดิ
บ้าน มันโดนป้อมปืนมันโดนแค่ว่าสี่สิบ
ใช่ไหม
โอ้แล้วสี่สิบโอ้แปดแปดป้อมอ่ะ
เออแปดป้อมเลย
โคตรแรง
เอาเอาตรงไหนตรงตรงขวาเหรอ
อยู่บนบ้านบนบ้านนี้
พี่ขึ้นไม่ได้วะ
เดี๋ยวเดียว
เออได้ได้ได้โดดโดดขึ้นแล้วโดดขึ้นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
มา
โดน
ใครบินใครบินใครบิน เฮ้ยมีตัวล่างนะน้อง นี่ไง เฮ้ยเอาฆ่าได้แล้วฆ่าได้หนึ่ง ใครวะใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย นี่ไง เฮ้ยกระสุนหมดว่ะตายแล้วพี่
โอ้โห
หนีก่อนหนีก่อน หาเก็บปืนก่อน ทำยาก่อน
โอ้เก็บนี่
เฮ้ยโดนเว้ย
โคตร work คือ เรื่องตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับน้องๆก็อ่าเตรียมทีมไว้ให้ให้ดีนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว war clan นะครับพรุ่งนี้เวลาสามทุ่มนะครับ ก็ เตรียมทีมให้พร้อมนะครับ ชัวร์แน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยมันเป็นตัว
ระยะทางห้าสิบไมล์ พิกัด พิกัดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
First blood.
น้องเลลัก เฮ้ยเดี๋ยวไม่ช่วยเดี๋ยวช่วย
เอ้ยเอ้ย
พี่พี่ฟิกโดนวงตายนะพี่
โอ้ยตายหมอก
ไม่เป็นไรพี่เรายังเหลือป้อมปืนของเราอยู่ ป้อมปืนอเนกประสงค์ โอ้โหป้อมปืนห้ากระบอก โอ้ โหโดนตัวเอง
เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราลองดิ เกมหน้าเราจะเอาป้อมปืนไปวางไว้ตรงกลางอ่ะ แปดตัว คนคนละสองอันอ่ะ เราเราจะเข้าไปได้ไหมหรือหรือจะโดนมันยิงตายก่อน
อ้าวมาเขายืนนิ่งอ่ะ
Triple kill.
เอาเน็ตหลุดหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บป้อมปืนมาเยอะเลยเอายังเหลือครบ
เราจังหวะนี้นะครับ อือหือ โอ้นิ่งจังวะ เฮ้ยมันทำไมนิ่งจังเลยอ่ะมันหลุดมันหลุด
พี่ชนะเฉย เก็บป้อมปืนไปก่อนเอาป้อมปืนมาเยอะ ไปไป ป้อมปืนสองกระบอกอยู่เท่าเดิม ตรงกลาง
ไปภารกิจ
ตรงกลาง มาแล้วพี่ผมอยู่ตรงกลางแล้ว
นี่ไง โอเคถอยถอยถอยปืนยิงมัน
โอ้โห โคตรเกรียน เฮ้ยมันจะมีคนยิงป้อมเราอ่ะ อย่ายิงป้อมเรานะ เอาอุตส่าห์สร้าง
ไหนกันวะ
ตั้งป้อมปืน
แล้ว ไอ้พี่ตายหมอก น้องจ๋า bye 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 เอาไม่โดนวะเฮ้ยไม่โดน
First blood.
โอ้ยตายคู่
Double kill.
<laughs> ตายคู่เลย
เวลายังเหลือป้อมปืนเราอยู่
Triple kill.
ป้อมปืนเรายิงมันเลยป้อมปืน
ตายไม่ได้
ยิงมัน ป้อมปืนเราถูกทำลายบางป้อม ป้อมปืนยิงแตก
เห็นไหม แผนแผนแบบว่ามันไม่กล้าบุกเข้ามาเลยอ่ะ เอาปืนไปตั้งไว้ เฮ้ย เดี๋ยวมาของ
ไปไปทุกคน โอ้โหแกนลิง
ไป
ไปด้วย แกนลิง
ออกไม่ได้เลยอะน้อง
เฮ้ยพี่มันมีป้อมปืน มันมีตัวตั้งป้อมปืนอ่ะอยู่บนอยู่บน
อือหือ รัศมีได้
บนบ้านอ่ะบนบ้านชั้นสองระวังมันยิงเจ็บ ตั้งแล้วเข้าไปเจ็บ
อุ้ยแตกแตก อุ้ยพี่โดนว่ะ เจอป้อมยิง
ป้อมปืนมันโกง ไอ้ป้อมป้อมป้อมปืนพังแล้ว
First blood.
เออ
อือหือยังยิงอะไรทันอยู่เหรอสุดยอดเลย
เฮ้ย
Double kill.
น้องอะไรให้เลย
หาเฉย ตายแล้ว
ปืนเจ็ดเก้านะครับสองกระบอกป้อมปืน
ตั้งป้อมปืนตรงกลางไม่ work แล้วมันมันโดนมันโดนในบ้านยิงฟรี
ของรองเท้าโอ้โหหมดหมดตูด หมดตูดเลยงานนี้
ฝั่งรู้มันเขาเล่นไปแล้วฝั่งนู้น
ใช่ไหม
เราต้องหาที่ตั้งที่อื่นแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมาย นี่ <laughs> เอาเลย เจเอาเอาบนหลังคานี้ดิเจ เฮ้ยได้เว้ย <laughs> อุ้ยมันยิงมาโหแม่นเกิน
ไปป้อมป้อม ไว้ไอ้ เรามาของเยอะ
มาทำไมจ๊ะ เฮ้ยยังไงวะ อือหือ
เราชุบผมพี่พี่จะ พี่โดนชุบ ตัว เขาตั้งเขาตั้งป้อมปืนครบหมดเลยอะเมื่อกี้ประมาณห้าห้าห้าหกห้าหกตัวป้อมปืน
<laughs> ตั้งเรียงกันเลย
ไปทำลายป้อมปืน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนภารกิจเราทำลายป้อม ของพี่ว่าแล้วไอชุดแดงใครวะ
ไปตั้งก่อนปล่อยให้มันตั้งป้อมก่อน
เฮ้ยเจเจต้องเอาสไนยิงป้อมมันนัดเดียวป้อมพังเลย ใครวะ เฮ้ยใครยิงพี่วะ ใครมันตามยิงพี่วะ โอ้โห <laughs> ใครตามยิงพี่โอ้โหสองสามตัว
แบบดิจิตอล โอ้
บัดดี้ครับจังหวะนี้เจอกับโอ้โหกลางลอยกลางอากาศเลยครับเจอกับ เอ็ก โอ เอส โอ้โหบัดดี้ร่วงไปซะแล้วนะครับ โอ้โหยืนบวกกลางอากาศเลยอะ
ก็ต้อง
ไฮไลท์เลยจังหวะนี้
ต้องวัดระยะไกลเขาก็เขาสู้ไม่ได้แล้วก็เข้าไปแล้วก็โดน เดี๋ยวหามุมตั้งป้อมดี
โอ้ยใครยิงวะ ไม่ยิงสิวะ โอ้โห จังหวะนี้
First blood.
เฮ้ยยังไม่ตายกะ โอ้โห ไปเถอะ มันน่าจะตั้งกลางอากาศได้ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ ไม่เคยบินวะ เป้ง อือหือ มันดีป้อมกับป้อมบวกกันแล้วจังหวะนี้
First blood.
เฮ้ยตอนลิฟต์มาตอนดึกอะตอนตอนลิฟต์ไม่เข้ามาเล่นอะ
Double kill.
ตอนนี้ก็หกต่อห้าแล้วครับน้องๆ ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอน่ะเป็นอย่างไร อะไร
ตั้งป้อมมันป้อมป้อมปืน
ต้นไม้ เฮ้ยไหลโค้ง โอ้โห เฮ้ย ป้อมมันยิงทะลุได้เหรอ
First blood.
อะไรวะ เฮ้ยเคมันจะโกงไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห โอ้ป้อมยิงทะลุหลังคา
Double kill.
เย้ โอ้โห
เอ็มเจ็ดเก้าช่วย
ขนาดอยู่ในบ้านยังโดนยิงครับน้องๆโอ้โห
ไม่เคยเลยไม่
อืมทีมน้อยจะไหวหรือเปล่านะครับจังหวะนี้นะครับ
Double kill.
พี่จาน่าผมสร้างให้ครับโอเคเลยนะครับ
Double kill.
อ๋อได้ครับผมน้องหลุยนะครับโอเคครับ